สวัสดีครับ ผมเกตสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรี รถใหม่ไมล์น้อย วันนี้มารีวิวนำเสนอเลย มิซูมิราจอีโคคาร์ หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบสอง คิดจะซื้อรถ สอง ล้อ มาชม สี่ ล้อคันนี้ดีกว่า ในราคา สอง ล้อ ผ่อนค่างวดงวดละ สามพัน บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปโดนกันครับ ขึ้นมาภายในคันนี้นะครับ คอนโซลหน้าสีดำ แอร์แบ็กคู่หน้า หน้าจอ command เป็นแฟลชไดรฟ์บลูทูธ ยู เอส บี แอร์ แอร์ manual เกียร์ automatic นะครับ รถ top speed ดีมาก เห็นไหมครับ เกียร์สมบูรณ์มาก อัตราเร่งดี ระยะเบรกดี ใครสนใจนะ มิซูมิราจปี สองพันสิบสอง เกียร์ automatic รถอีโคคาร์เครื่อง หนึ่งจุดสอง ประหยัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สมชายคาร์เซ็นเตอร์ สาขาชลบุรี ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ รถใหม่ไมล์น้อย โอ้โห ความเร็วต้นนะครับ จอดออกนะ ศูนย์ถึงร้อยนะครับ อัตราเร่งดีมาก เกียร์เปลี่ยน smooth มากนะครับ ระยะเบรกโอเคเลย สนใจเชิญนะครับ รถ หนึ่งจุดสอง ถือว่าขับขี่คล่องสบายตัวนะฮะ ปูดปาร์ตตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอน ขอบคุณครับ ท้ายนี้ฝากไว้นะครับ ใครสนใจนะ มิซูมิราจอีโคคาร์ หนึ่งจุดสอง เกียร์ automatic ผ่อนค่างวด สามพัน บาท รถใหม่ไมล์น้อย สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สมชายคาร์เซ็นเตอร์ สาขาชลบุรี มีที่เดียวนะครับ สนใจเชิญติดต่อได้เลย ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เซลอ้อมสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรี วันนี้จะมารีวิวรถใหม่ไมล์น้อยนะคะ ตัวนี้เป็น All New Nissan Note หนึ่งจุดสอง Eco Car นะคะ เป็นกุญแจ Keyless Push Start นะคะ เกียร์ automatic มีกล้องรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดปี สองพันสิบแปด ผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะอ่าล้อแม็กยางใหม่ฟิล์มเซรามิกนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ โคมไฟเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม ตัดกับ ไฟสปอตไลท์คู่หน้าเลยค่ะ มาพร้อมกับฟิล์มเซรามิกรอบคันเลยนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ เป็นล้อแม็กยางใหม่เลยนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ด้านท้ายมาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี พร้อมกับกล้องถอยหลังเลยนะคะ สำหรับภายในนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย Power Multi Function นะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถเล่น ดี วี ดี ซี ดี เอฟ เอ็ม ในส่วนของแอร์นะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ ซ้ายขวา มีแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ ตัวนี้ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ตัวนี้ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ฝากระโปรงและก็น็อตไม่มีการถอดแกะงัดแงะใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สภาพยังเดิมๆทุกอย่างเลยนะคะ ถือว่าใหม่มากอ่ะ ในส่วนของน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องแล้วก็แบตเตอรี่นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ รับประกันเลยค่ะ หนึ่งปีเลย ท้ายนี้นะคะฝากเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ All New Nissan Note หนึ่งจุดสอง Eco Car ปี สองพันสิบแปด ผ่อน เจ็ดพัน บาทนะคะ ถ้าสนใจติดต่อเซลล์อ้อม สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเก๋นะคะอยู่ที่โชว์รูมรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะ วันนี้อีกแล้วนะคะ เก๋จะไปส่งรถลูกค้าอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ คันนี้เลย Toyota Hilux Revo ตอนเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจออกรถนะคะ โทรหาเก๋ได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ สอง สอง หก ห้า เก้า นะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะไม่เคยเห็นรถนะคะ โทรออนไลน์มาเลยนะคะ ลูกค้าจะไปใช้ในกิจการในฟาร์มเลี้ยงกุ้งของตัวเองนะคะ เก๋บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ ปีใหม่ไม่วิ่งน้อยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งรถกันเลยค่ะ
ชื่อปัทมาตุลาลักษณ์ค่ะ อยู่จังหวัดจันทบุรีนะคะ อาชีพทำงานบริษัทค่ะ ฝากถึงคนที่อยากจะได้รถนะคะ คือแนะนำมาที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ที่นี่มีบริการส่งรถฟรีไฟแนนซ์ฟรี ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ รถไม่ดีที่นี่ไม่มีขายค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะตำแหน่งที่ตั้งนะคะอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ อยู่ตรงปากซอยบ้านเก่าซอย สิบสอง นะคะ วันนี้ส้มก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ Honda Jazz ปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ รถใหม่ไมล์น้อยมีที่นี่ที่เดียวที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกุญแจ push start รีโมทนะคะ แล้วก็มากับฟิล์มเซรามิก มีล้อแม็กยางใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมรอบคันกันนะคะ เริ่มด้วยที่กระจังหน้านะคะ ตัดด้วยตา Honda โครเมียมนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะ ไฟหน้ายังใหม่ใสนะคะ ยังดูดีค่ะ แม็กนะคะเป็นแม็กเดิมนะคะ อัลลอยนะคะ ส่วนยางเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด สี่ เส้นเลยค่ะ มูลค่าถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะ โอเคค่ะ ส่วนต่อไปเป็นเรื่องของฟิล์มนะคะ ฟิล์มนะคะจะเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะคะ เราติดให้ฟรีไปเลยรอบคันนะคะ มูลค่าถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะแจ๊สนะคะ ภายในกว้างขวางมากเลยนะคะ เบาะนี่นะคะสามารถพับได้ทั้งหมด สี่ รูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะพับนอนพับนั่งได้หมดเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ มีแอร์แบ็กสองข้างค่ะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนหน้าจอนะคะสามารถเล่นเครื่องเล่น เอ เอ็ม ซี ดี C เอ่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยคอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสีดำค่ะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยไม่มีรอยขาดนะคะ เป็นเบาะหนังอย่างดีค่ะ ต่อไปก็มาดูที่ด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ เริ่มจากตัวน็อตนะคะสองฝั่งนะคะยังอยู่ดีนะคะ ไม่มีรอยแกะหรือขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่วนแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีครบสมบูรณ์นะคะ รวมถึงยังมีสติกเกอร์แล้วก็แผ่นเพจนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ดีค่ะ แล้วก็มารวมมาถึงที่ ตัวเครื่องนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหรือว่าซึมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เราเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกลือน้ำมันเฟืองท้ายนะคะค่ะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งลูกไปเลยค่ะ ท้ายนี้นะคะก็ฝากไว้นะคะ Honda Jazz ปี สองพันสิบห้า นะคะ เป็นกุญแจ keyless push start นะคะ ราคาผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ดิฉันเซลส้มฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับพบกันเช่นเคยครับคุณลูกค้าผมเกตสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะ รีวิวรถใหม่ไมล์น้อยเช่นเดิมคันนี้ มิตซูมิราจปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโตเมติกตัวท็อปที่สุดแล้วกุญแจ keyless push start ล้อแม็กยางใหม่ฟิล์มเซรามิกนะครับคันนี้ที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้ผมขาย สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ตัวท็อปที่สุดท็อปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเดี๋ยวไปโดนแล้วไปชมกัน เข้ามาภายในคันนี้นะครับโอ้โหหรูหรา ห้องโดยสารกว้างมากคันนี้นะมิตซูมิราจตัวท็อปกุญแจ keyless push start นะคุณลูกค้าคันนี้เกียร์ออโตเมติกหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen เรียบร้อยแฟลชไดรฟ์บลูทูธ ยู เอส บี แอร์แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลเรียบร้อยรถ ใหม่มากๆคันนี้ ใครเล็งหาอยู่นะ สี่พัน บาทเท่านั้นเอง นะไมล์วิ่งอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เอง ตอนนี้ผมพา test เลยนะคุณลูกค้า test drive ไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวชมเลย นะครับ อัตราเร่งดีมากเครื่องเงียบ ภายในเสียงเงียบดี นะไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกเลยแอร์เย็นฉ่ำนะใครสนใจนะครับทักรัวๆเลยสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีเท่านั้นนะ มาชมเลยด้านหน้าแต่กล้องซูมเลยครับนี่ผมเทโค้งเลยปั๊บ รีวิวใช้จริงเลยคุณลูกค้ารถแบบ น่าใช้มากๆคันนี้ใครหาอยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอนอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันที่หนึ่งเลยเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะเป็นตัว Eco Car มิตซูมิราจปี สองพันสิบสอง รถใหม่ไม่น้อยสนใจทักรัวๆฝากไว้เลยเบาะ หนังล้อแม็กยางใหม่ฟิล์มเซรามิก ไม่มีที่ไหนให้มีที่นี่ที่เดียว มาแล้วขณะนี้เราถึงแล้วนะครับคุณลูกค้ามาเราเอามิตซูมิราจวันนี้ตัวท็อปกุญแจ keyless เลย มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียตีเจ้าเก่าแล้ววันนี้แล้วไม่เคยหาแล้วเจ๊อยู่ในใจเสมอ เอ้ยอยู่จริงสิ อ่ะโถก็มาของไงช่วงนี้งานเยอะไงมาอยู่ในใจเสมออยู่แล้วอันนี้เราก็จะมามอบให้เลยเจ๊อันนี้เดี๋ยวจะคุยกับเจ๊ข้างในอันนี้ครับผมอันนี้ปีใหม่เหมือนกัน วานแกะนิดนึงลองสวมหน่อยผมอยากดูไซส์หน่อยว่าเป็นไงเออ นะเจ๊สวัสดีครับ เออแหมเจ๊รบกวนเจ๊สักแป๊บหนึ่งแหม เจ๊กำลังหั่นเลย นี่ เรามาเลยนะใครสนใจก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียตีนะอร่อยขึ้นชื่อแถวนี้เลยใครอยู่แถวนี้เชิญได้เลยเจ๊สวัสดีปีใหม่ครับ อันนี้ปฏิทินมอบให้เลยนะแขวนไว้ที่ร้านได้อันนี้ผ้ากันเปื้อน อ่าเดี๋ยววานเจ๊เจ๊สวมหน่อยอยากดูไซส์ดูทรงนิดนึงอ่า ไหนถ่ายกับคู่นี้ก่อนดูเจ๊คนนี้น่ะโอเคไหมเจ๊พอดีนะได้นะ
ได้ค่ะได้
เอ๊ะเป็นไง
เซนเตอร์เลยนะได้ได้ได้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
เห็นไหม สวยเลยดูดีเลยนะใครสนใจก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆก๋วยเตี๋ยวเป็ดต้องร้านนี้เลยนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียตีเลยสนใจก็เชิญได้เลยพอดีเนาะเจ๊เนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ทำด้วยใจคุณภาพรับรองอร่อยพอดีค่ะพอดีความชอบความยาวพอดี
โอเค เห็นไหมสวยเลย
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> มา เจ๊ของผมเอาเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวอ่าเป็นบะหมี่บะหมี่เป็ดที่หนึ่งอ่าแล้วก็ เอาเป็นกึ๋นรวมที่หนึ่งเจ๊เหมือนเดิมนะ ไม่เอาเครื่องนะเอาเป็นกึ๋นอย่างเดียว อ่าใช่โอเคใช่ครับอ่า คุณลูกค้าทุกท่านนะใครอยู่แถวโซนอมตะนะครับ ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียตีเจ้าเก่านะอร่อยที่สุดในย่านนี้สนใจเข้ามาแวะ ลองชิมดูโคตรอร่อยขอบอกโดน แน่นอน ท้ายนี้ฝากไว้นะครับใครสนใจนะมิซูมิราจนะตัวท็อปเลยกุญแจ keyless push start ล้อแม็กยางใหม่ฟิล์มเซรามิกใหม่นะครับ ผมขายแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ออกรถวันนี้ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกัน รถสไลด์ออนฟรีทั่วไทยส่งถึงหน้าบ้านฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ยิ่งกว่านั้นน้ำมันเต็มถังนะครับ ใครสนใจทักรัวๆสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรี by เกตนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสมชายคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะสำหรับ สมชายคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายนะคะแต่มีรถให้เลือกมากที่สุดในภาคตะวันออกเลยค่ะใครสนใจก็เชิญได้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะเจ้าอร่อยที่นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียตีค่ะอมตะนะคะดอนหัวฬ่อค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย